กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมฟังที่เคารพวันนี้นี่ เราจะติดพันอยู่ในการทำปูบ้านข้างบนนะปูไว้เฉยๆหรอก <laughs> ไม่ยังไม่ได้มันต้องมันต้องใสนะครับเพราะว่า เรา นั่งนอน เขาเรียกว่าถูก้นเนาะ <laughs> ไปกับไม้เดี๋ยวมันทิ่มทะลุ กางเกงขึ้นมา แต่แต่ว่าเรา คือหนึ่งไม้ไม่ครบนะครับสองก็คือความพร้อมในการที่หาอุปกรณ์การใส่มายังยังไม่ยังไม่มีเราก็จะตีไม้เพื่อที่จะไม่ให้มัน มันบิดนะครับไม้พวกนี้เนี่ยเวลามันโดนฝนเพราะว่าเรายังไม่ได้มุงหลังคา มันก็จะบิดหรือไม่มันก็โกบโกบภาษากลางเรียกโกบเหรอคือมันห่อเข้าอะนะแผ่นมันจะห่อเข้าไม้บางชนิดนะแต่ตัวนี้เนี่ย เป็นไม้ขาวผมก็ เห็นว่า ถ้าอยู่ในร่มสภาพเขาจะดีมากนะครับ คล้ายๆไม้สักไปเลยแต่ว่า อยู่แบบนี้เนี่ยจะปล่อยให้โดนฝนอยู่ประมาณสัก หนึ่งเดือนนะครับเพราะว่า เราคำนวณถึง อัตรา เราคำนวณถึงเงินนะนะเมื่อเมื่อไหร่จะมีเงินมาทำเนาะ ทุกอย่างเนี่ยเราพอคำนวณได้อยู่แล้วนะครับว่า เราจะมีเงินมาซื้อกระเบื้องตอนไหนเนาะเพราะว่านั่นก็คงจะประมาณ หกเจ็ดพัน รวมทั้งค่าช่างด้วย อพอได้กระเบื้องมามุงหลังคาเขาก็จะไม่โดนฝนนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีฝนตกนะครับวันนี้นี่ อยากจะลดน้ำเยอะอยู่แต่น้ำมัน ก็ลดลงจน จนจะพ้นกะโหลกแล้วเราก็ จะผลัดไปอีกหนึ่งวันนะครับ เป็นวันพรุ่งนี้ถ้ายังไม่ตกก็ค่อยจะลด เรามาขึ้นข้างบนนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ผม ผมเนี่ยเอาลากไม้ขึ้นไปตีแล้วจำนวนหนึ่ง นี่นะครับ ไม้ที่เราวางไว้ผมก็ลากขึ้นไปแล้ว ปูไปจำนวนหนึ่งแล้ว เราขึ้นไปข้างบนกันครับ อุ้ยว้ายอ่ะ โอ้ไม้ตัวนี้มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย โอ้ เอ่อเมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้นะครับเมื่อคืนนี้ ไม่ไม่ใช่เมื่อคืนนี้ตอนเย็นเมื่อวานนี้นะครับก่อนค่ำ เราก็ได้นำมา วางแล้วปูไปนิดนึงนะครับเราจะเห็นว่ามันมีรูนะ เพราะว่า อันนี้คือการตากไม้นะครับไม่ได้เอาจริงถ้าเอาจริงเราต้องไปใส่แล้วก็ พวกไม้พวกนี้ หน้าไม้ไม่เท่ากันเราอาจจะได้ใส่แล้วมันใกล้เคียงกันก่อนก่อนแล้วเราก็จะบีบ เข้าได้แต่ สองอันนี้มันห่างกันเกินเพราะว่าไม้บิดนะครับ ไม้เด้งเด้งหน้าเด้งหลังนะ สองอันนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเครื่องมือมา หนีบก่อนเพื่อพี่เพื่อที่จะจัดทำ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำระเบียบของไม้ไว้เนาะ คือคือเราต้องทำให้มัน เอ่อมัน อยากให้มันอยู่อย่างไรเราทำอย่างนั้นไว้ก่อน แล้วก็ตีตะปู ล็อกเอาไว้นะ เราไปเก็บเอาของหนีบมาก่อนนะครับ ตัวนี้หนีบเราอาจจะ น่าจะยังใช้ได้อยู่นะ หนีบก็ต้องหนีบทีละข้างนะครับทีนี้เนี่ย เออเราเราเข้าบริเวณนี้เราอาจจะ ถีบบริเวณนี้ออกไปก่อน เพื่อที่จะคือเราเอาทีละข้างอยู่แล้ว ก็จะหนีบเนาะ เดี๋ยวนะครับ โอ้ยเครื่องมือก็เต็มไปหมดเลย วางหล่นใส่หัวเนี่ยเอ้ย ก็จะหนีบตัวนี้ดีกว่า ล็อกมันนะครับ อุ้ย คือตัวนี้เราจะไม่ได้ใช้ไม้อื่นนะเอาตัวตัวของมันที่เราตอกตะปูไว้เสร็จนี่แหละเป็นตัวดึงนะ แล้วก็จะดึงกดตัวนั้นเข้ามาพอสมควรเราจะได้ตี พื้นได้นะครับ ก็ลองหมุนดูนะครับ ไม้นี้เรายังไม่ได้ตัดฉากนะครับเพราะเรายังไม่เอา ก็ยังไม่เอาจริงอะนะ ก็แค่วางไว้ก่อน ให้มันใกล้เคียงกันก่อนแต่ไม้มันเลยเลยสิ่งที่เราต้องการไปอยู่หรอก แต่ตอนนี้เรามากำราบไม้กัน <laughs> ไม่ใช่กำราบไม้นะครับทำไม้มันตรงก่อนนะครับ นี่เราก็จะค่อยๆหมุนหมุนตัวนี้นะ นี่หมุนหมุนกดเข้านะกดอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะวิ่งเข้าเนี่ยดูนะครับ เห็นไหม คือปกติเราไม่ได้เอาว่าชิดนะครับนี่เอา เอาว่าน่าจะตรงให้ตัวไม้มันตรงก่อนเวลาเรามาทำรอบต่อไปทำจริงๆมันก็ มันก็จะสวยนะครับนี่ ตัวไม้นี่มันไม่เท่ากันมันก็ไม่เข้านะครับ เราก็เอาโอเคนะชิดกันหมดแล้วนะ นี่เราก็จะตอกตะปูล็อกไว้นะครับ วันเมื่อคืนนี้เนี่ยทำด้วยความเสียวนะแผ่นแรกๆนี่ <laughs> เพราะว่าเรากลัวความสูงอยู่ เพราะว่าขึ้นมาตรงนี้เราดูเลย นี่คือ อินทผลัมต้นใหญ่นะมันอยู่ข้างล่างเรานะครับนี่ วันนี้จะไปผูกใหม่แล้วครับมันมันโก่งมากฝั่งนู้นเหมือนจะหักนะครับ เราก็อยู่นี่เลยนะ พอเรา เราขึ้นมาอยู่ตรงนี้บรรยากาศโคตรๆเลย ไอตัวตัวบ้านนี่เรา จะเลยไปนู่นนะครับ <laughs> เลยจากเสานี่ไปนู่นส่วนจะใช้เขาเสามาค้ำอีกหรือเปล่าก็คือจะปูไปนู่นเลยนะ ไปนั่งตรงนู้นได้แต่ก็ทำรั้วให้อยู่หรอกนะไม่ใช่ว่า ทำไว้เฉยๆกลัวกลัวมันหล่นนะกลัวพวกเราหลงตกไปก็คงไม่ใครมี คงไม่อนุญาตให้คนมากินเหล้าข้างบนนะครับเราเรากลัวอุบัติเหตุ ฝั่งนู้นนี่ยิ่งน่าเสียวกว่าเพราะว่าไม้มันเล็กกว่าเนาะแล้วก็พื้นก็สูง ตัวนั้นก็จะทำไปจนสุดไม้เหมือนกัน นะครับ ข้างบนนี้ก็จะได้บรรยากาศที่ดีนู่นห้องน้ำเดิมนะครับ <laughs> นู่นสวนองุ่น เราก็จะยืนตอนเช้าเนี่ยมันนั่งข้างบนนี่ได้บรรยากาศเลยแหละ นู่นสระอ่า สระ คือท่าเรือนะอยู่ตรงนู้น เราจะมองไปเห็นบ้านชาวบ้านลิบๆนู่นๆคือถนนลาดยางนะครับ นู่น นี่เราอยู่ระดับกลางต้นตะเคียนเลยนะตะเคียนเนี่ย ก็สูงเยอะแล้วแหละแสดงว่าเราอยู่เหนือพื้นดินอยู่ประมาณสี่เมตรนะครับตอนนี้ ก็สามเมตรกว่าน่าจะเป็นสามเมตรกว่านะครับไม่ไม่ถึงสี่เมตรหรอกเพราะว่าเรายกพื้นมาประมาณหนึ่ง ต้นอินทผลัมที่เกิดใหม่นะมันอยู่เตี้ยกว่าเราเลยแหละตอนนี้นี่เรามองไปเห็นบรรยากาศ ที่ได้แตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะอยู่ข้างบนนี่ผมถึงว่าคนที่มานอนข้างบนนี่อาจจะ อาจจะได้บรรยากาศที่ ที่นอกจากเสียวแล้วนะ <laughs> พี่เรียนที่บอกว่าเสียวมากก็ได้บรรยากาศที่ มองแล้วมันสูงกว่าเพื่อนเนาะนี่เห็นไหมดอกไม้ที่ของเรา ที่กำลังบานเนี่ยเราเหมือนกับอยู่บนหลังคาตัวนี้เลย ระดับใกล้เคียงกับหลังคานะครับตัวนี้เนี่ย อันนี้เดี๋ยวพอดีตอนลงเดี๋ยวจะทำความสะอาดลงด้วย กระเบื้องไม่มีปัญหานะครับไม่เหมือนสังกะสีสังกะสีอาจจะผุได้ ต้นไม้เราก็เหลือน้อยแล้วล่ะเพราะเราตัดกิ่งออกต่อไปใบก็คงไม่เยอะขนาดนี้ ดู ดูมดแดงนะครับใน ในดอกไม้เราเนี่ยมาดูรังมดแดง เรา เราคือเราไม่กินนะอันนี้มันก็เลยเป็นที่อยู่ เขา เขาครอบคลุมหมดละเดี๋ยวนี้ก็ให้เขาอยู่ไปนะ เราอยู่ด้วยกันแบบเป็นเพื่อนเนาะ บรรยากาศพวกนี้เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาบ้างว่า ถ้าเพื่อนมานอนตรงนี้เนี่ยมดแดงจะรุกล้ำขนาดไหนอันนี้เราอาจจะได้ ได้หาทางนะครับ ดอกไม้ก็เริ่มสูงแล้วสูงกว่าหลังคาบ้านหลังใหญ่แล้วตอนนี้นะครับ ก็มุมนี้ก็มองได้ มองไปทางทิศตะวันตกเห็น เห็นที่เราตัดต้นไผ่ออกเนาะ คือมุมนี้นี่บรรยากาศดีมากนะถ้าผมทำชานได้เนี่ยระดับนี้เลยระดับจากต้นไม้นี่ขึ้นไปตั้งนะแต่ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมีต้นมะพร้าวอยู่มันจะครอบต้นมะพร้าวไม่ได้ เวลาขึ้นอีกสักสองเมตรสามเมตรเนี่ยเอ้ยคงดีเออแต่หลายคนคงจะเสียวนะ ก็ก็ได้บรรยากาศหนึ่งแล้วครับอย่างน้อยนี่มันไม่เหมือนอยู่ข้างล่างก็แล้วกันใครสมัครใจที่จะนอนข้างบนเดี๋ยวปูให้เสร็จมันก็น่าอยู่นะครับ ใครสมัครใจนอนข้างบนก็สบายๆเลยนะครับ พี่เรียนว่าจะรับน้ำหนักเขาไหวไหม <laughs> ก็คงจะไหวอยู่นะครับ บรรยากาศแบบนี้แหละถึงอยากชวนเพื่อนมา นอนที่บ้านไร่เราเนาะ บ้านไร่เราก็มีความอุดมสมบูรณ์ แม้จะเดี๋ยวนี้น้ำจะสูบวันเว้นวันแล้วนะครับเพราะว่าน้ำหมดมากแล้ว แต่ก็คงจะเป็น สิ่งที่ดีสำหรับพวกเรานะที่จะได้มาพบปะสังสรรค์กัน เรามาตอกไม้กันต่อนิดนึงนะ พอเรารัดเสร็จเราก็ ตอกนะครับตอกเพื่อยึดไม้ไว้ให้มันอยู่ในรูปที่เราต้องการ การตอกก็คือตอกใกล้ เหล็ก รัดนี่แหละมัน มันจะได้รัดตัวมันไว้ทันทีว่าเราต้องการประมาณนี้นะครับ ที่เราตอก แผ่นละสองดอกนี้ก็เพื่อ บางทีไม้บางชนิดมันจะโกบเข้าก็คือมันจะห่อเข้านะครับนี่ เพราะว่ามันจะห่อเข้าจะเป็นร่องตรงกลาง มันมีแค่บางชนิดนะครับ แต่เราก็ไม่เสี่ยงเราก็คือเรากดไว้ทั้งคู่เลยให้มันอยู่ในลักษณะแบนเรียบนะ เพราะว่าเราทำอะไรเราต้องใช้แบบนี้แหละเนื้อไม้นี่เป็น อะไรที่ทรงคุณค่ามากเนาะ คนไปผ่าเข้ามาแล้วมานอนบนเขาได้ ต้นหนึ่งได้เยอะนะครับต้นหนึ่งได้ประมาณ แปดถึงสิบแผ่นเลยนะครับต้นหนึ่งเนี่ย ที่ที่เราไปซื้อมาต้นก็ไม่แพงนะครับประมาณ พัน พันกว่าบาทนะ พันกว่าบาทก็ได้ได้อยู่ประมาณสิบกว่าแผ่นนะครับ โอ้ยทำไมต่อต่อแค่นี้ก็งอเหรอโอ้ยช่างอะไรเนี่ยช่างญี่ปุ่นนะเนี่ย ช่างบ้านน้องวีนั่นเนี่ยต่อ ต่องอเฉยเลยนะ คือเราทำหน่อมแนมเกินไปหรือเปล่าไม่แข็งขันนะครับ อะไรเนี่ย ต่องอ เราเปลี่ยนแกนหมุนนะครับเพราะว่า เพราะว่าเราจะเอาแผ่นนี้เข้านะ เรื่องการกดนี่นะครับ คือมันเด้งเด้งฝ่ายทางไหนเราก็กดทางนั้นนะ ส่วนมากเรากดตรงกลางแบบนี้มันจะได้ทั้งสองฝั่งก็คือ ขอบมันชิดกันอยู่แล้ว กดตรงกลางเข้ามา มันก็จะทำให้ไม้ตรง แต่ถ้าเราเลือกที่จะกด ขอบใดขอบหนึ่งก่อน แล้วก็มากดอีกขอบหนึ่งเพื่อให้มันชิด ทั้งหมดเลยเนี่ย อันนั้นก็ได้แต่เราต้องกดสองครั้งนะ ตัวนี้นี่เราจะกดครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเวลาเรา ปูพื้นจริงๆนะครับ เราอาจจะใช้วิธีกดสองครั้ง ฝั่งนั้นทีฝั่งนี้ทีนะ หรือว่ากดฝั่งนั้นแล้วมากดตรงกลางแล้วไปกดสุดท้ายก็ได้ แต่ทีนี้คือเราทำให้ไม้ตรง ตามความคิดเราเท่านั้นนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ตรงหรอกเรา เรายังไม่ได้ดึงเชือกดู ถ้าเวลาเราจะรู้ว่าตรงหรือไม่ตรงเราจะจับเชือกคนละฝั่ง แล้วดึงเชือกว่าเชือกนี้มันตรงอยู่แล้ว มันไม้มันไปกับเชือกไหม ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นี่ก็ชิดสวยละ เราก็จะตอกตัวนี้ขึ้นมา เนี่ยเราดูแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ชิดสวยเลยนะครับตัวนี้เนี่ย เป๊ะๆเลยเนี่ย เป๊ะๆเลยนะครับแล้วตอกพื้น ตัวนี้ก่อน อะไรนะเสียง เสียง เสียงเครื่องหนีบนะครับมันถอยเมื่อกี้ผมก็นึกว่า ยานอวกาศมาแล้ว ตะตะปูเราใช้แค่สองนิ้วนะครับเพราะว่าไม้นี่มัน หนาหนึ่งนิ้ว เราใช้แค่สองนิ้วเพราะว่า ถ้าใช้ไม้ใหญ่หนึ่งไม้จะแตกมัน ตะปูสามนี้มันก็จะอ้วนกว่านี้มันทำให้แยกเนื้อไม้แตก สองก็คือมันลงลึกเกินไป ไอ้นี่เราจะเอามาใส่อยู่ ถ้าลงลึกเกินไปเราจะงัดขึ้นยากนะครับตัวนี้แค่มันอยู่ในระบบที่ว่าไปเด้งหน้าเด้งหลังนี่เราพอใจแล้ว เราใช้ตะปูสองนะ ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราปูไปได้ เราปูพื้นไปได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแผ่นนะครับ ไม้ที่ยังที่เรา ขนมาไว้ก็เหลืออีกเจ็ดแผ่น ก็น่าจะได้ประมาณ น่าจะครึ่งหนึ่งแล้วล่ะนะ รวมแล้วสิบสี่แผ่นเนี่ย เราก็จะลากไม้พวกนี้ขึ้นมาไว้ก่อน วันนี้คนงานจะมาช่วยงานอยู่นะครับ เพราะว่า เอ่อ เขาหยุดไปสองวัน แต่แต่ถามว่าเราเอาขึ้นมานี่เอาขึ้นมาคนเดียวได้ไหม ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไม้ตรงนี้ก็ไม่หนัก เมื่อวานนี้วันก่อนเนาะ ผมก็ ทอย เขาเขาเรียกว่าทอยเนาะทอยหรือเปล่า <laughs> คือเราขนจากที่หนึ่งมาไว้ที่หนึ่งอะนะ มากองไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าเวลาทำคนเดียวนี่ เราจะขึ้นไปยกบ่อยๆก็ไม่ได้ พอเรามาชันไว้อย่างนี้เนี่ย พอเราขึ้นมาข้างบนเราก็ไม่ต้องลงไปอีกนะ เราก็ดึงขึ้นมาเลยนะ มันก็เลย เนี่ยวิธีการทำงานคนเดียวบางครั้งเราต้อง เราต้องมีวิธีอยู่นะ เหมือนตอนนี้เราเราชันไว้แล้ว เราก็ดึงขึ้นมาคนเดียวได้ ไม่ต้องเรียกร้องไม่ต้องเรียกว่าเอ้ยคนนั้นยื่นทีคนนี้ยื่นที เพราะว่าบางทีเรา วันไหนที่เราไม่มีคนงานเนี่ยเราทำคนเดียวนะครับ จะบอกว่าหลังบ้านยื่นให้หน่อยนี่ไม่ได้ <laughs> เพราะผู้หญิงทำงานหนักไม่ได้นะครับ นี่อย่างเงี้ยมันงานผู้ชายเนาะ เราก็จะจัดระเบียบแบบนี้เอาตัวนั้นรัดไปเรื่อยนะครับ รัดไปเรื่อยแล้วก็ตอกไปไปเรื่อย รัดเสร็จตอกเสร็จแล้วค่อยดึงขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะ ส่วนเดี๋ยวนี้จะดึงขึ้นมาไว้ก่อนก็ได้วางไว้ข้างบนนี้ก็ได้ แต่ว่าคนงานจะมาอยู่นะ ผมก็ ก็ เอาไว้ไปอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำ เพิ่งกินกาแฟเสร็จนะครับ พออาบน้ำอาบท่า กินข้าวรอคนงานดีกว่าแปดโมงเขาก็มาแล้วนะครับ ก็ ก็จบกันด้วยบรรยากาศที่สวยสวยงามนะ ช่องนี้เนี่ยช่องนี้ก็จะปูเหมือนกันนะแต่เป็นไม้ที่ เป็นไม้ระเบียงนะก็จะไม้หนากว่านี้ หนานิ้วครึ่งปูแล้วคนจะนั่งตัวนี้ล็อกนี้เนี่ย คือมานั่งกินกาแฟได้ เราจะกั้นในส่วนนี้มีประตูมีอะไร ที่ไม่ให้คนขึ้นมาห้องนอนนะครับ คนจะใช้บริการนี่ขึ้นมากินกาแฟนั่งกินกาแฟตรงนี้ก็ได้ นะครับ ส่วนคนเข้ามาข้างในนี่คือคน ที่มาพัก ที่มาพักบ้านเราถึงเข้ามาข้างในได้นอกนั้นก็คือ คนที่มาเที่ยวมา เที่ยวเยี่ยมสวนนี่ก็นั่งบนตรงนี้กินกาแฟได้นี่คือชั้นบน ชั้นล่างก็คือนั่งตรงนั้น มันจะเรียงไปนู่นเลยนะทำเสร็จก็คือเสานู่นเลย เสาสุดท้ายก็คือได้ประมาณ เจ็ดเมตรห้าสิบนะครับ คูณสี่เมตร หรือเจ็ดเมตรคูณสี่เมตรประมาณนี้แหละเพราะว่า ปกติไม้มันสี่เมตรอยู่แล้วนะแต่ว่า เราบังเอิญไปตัดต้นไม้ตัวหนึ่งอยู่ข้างบ้านเขา มันโดนตะปูเราก็เลยได้ตัดทิ้งห้าสิบเซนก็เหลือสามเมตรห้าสิบนะครับพวกนี้ มันก็เลยทำให้เราไม่ได้ห้องแปดคูณสี่ ก็จะได้เจ็ด เจ็ดจุดห้าคูณสี่แทน ซึ่งเป็นที่ที่นั่งกินกาแฟ แล้วก็ตอนค่ำมากลางคืนมาเนี่ย ซึ่งคนที่นอนบริเวณนี้อาจจะกิน เนื้อย่งเนื้อย่างเสร็จกินข้าวเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ กางเต็นท์เลยนะตรงนี้ ก็คือมันใกล้ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเราอยู่ในในตึกนี้เออในใน ในกระท่อมหลังนี้นะครับ คนที่อยู่ข้างบนก็จะลงไปเข้าห้องน้ำกระท่อมหลังนี้แหละ เพียงแต่ว่าอีกหน่อยเมื่อมีการขึ้นมานอนตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะสะดวกสบายนะครับ ลงมันก็จะเป็นชั้นๆไปไม่ไม่ได้เสียวแบบนี้ แล้วมีบันได ประมาณสองชั้นก็จะถึง ก็จะถึงลานนะ บันไดสองชั้นนี่ไม่ได้ไปลานนะครับกลับมาที่บันไดที่เดินเข้ามาแล้วก็เดินอ้อม เดินอ้อมเข้าไปห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูในรอบที่ถัดๆไปก็แล้วกัน วันนี้ก็มีความสุขทุกท่านนะครับ กับแสงตะวันของวันใหม่ รู้สึกสายนิดนึง เราจะไปกินข้าวกันแล้ว สวัสดีครับ